สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดพามากินปลาไข่ชุบแป้งทอดนะคะ ย่านถนนซอยเนินพลับหวานนะคะ ซึ่งอยู่ตรงเดอะมาร์เก็ตเนินพลับหวานนะคะทุกคนนี่แล้วเขาก็จะแบบว่ามีปลาสดๆแบบนี้นะคะ ปลาไข่แบบนี้เลย แล้วก็มาชุบแป้งทอดแบบนี้นะคะเลยว่าร้านนี้นะคะเขาขายถึงวันละ
บอก
สี่สิบ โลเลยทุกคน นี่เพราะว่าร้านนี้เขาเด็ดจริงๆ เป็นแบบร้านประจำของเราเลยนะคะ ทุกคนเรามาซื้อกินบ่อยมาก นี่นะคะ วิธีขั้นตอนทำของเขานะคะ ดูดูปลาดูความใหญ่ของปลานะ ทุกคนปลาไข่อะแบบว่าไข่เน้นๆเลยนะคะ นี่นะคะ ทุกคนทุกคนอยากรู้ไหมว่าเขาขายยังไง เขาบอกว่าเขาขายตัวละ ห้า บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนจริงๆเขามีกุ้งชุบแป้งทอดด้วยนะคะ แต่เราเอ่อแต่แอดมาถ่ายจังหวะแบบว่าปลาไข่พอดีนะคะ ทุกคนก็คือยังไม่ได้ทอดกุ้งเนาะก็คือมาช่วงที่เปิดร้านใหม่ๆเลยค่ะ ทุกคนนี่ใส่กระทะใหญ่ๆลงไปแบบนี้เลยคือแบบโอ้โห ฉันชอบมากแบบความมันความแบบอือหือ ดู ดูนะคะทุกคน ใครจะมาก็แวะเข้ามาได้เลยนะคะ น้องแบบน่ารักมากๆขายแค่ตัวละห้าบาทเองไม่คุ้มตรงไหนแถมน้ำจิ้มเด็ดๆนะคะทุกคน นี่อันนี้เริ่มสุกแล้วเนาะก็เอาใส่ตะแกรง ให้น้ำมันมันสะเด็ดนะคะทุกคน นี่นี่ดูความกรอบดูความแบบอือหือ โอ้ยดูน้ำจิ้มเขาบอกเลยว่าเด็ดมาก แบบน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบจริงๆนะคะทุกคน นี่อันนี้เป็นกุ้งทอดกรอบนะคะ กุ้งกุ้งชุบแป้งเนาะเออ นี่ขายตัวละห้าบาทเหมือนกันค่ะทุกคนนี่เขามีบริการตัดให้แบบนี้เลยนะ นี่คือแบบน้องๆน่ารักมาก นี่นี่ สั่งไปเลยจ้าห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทก็จัดมาแบบนี้เลยค่ะ แบบโอ้โห บอกเลยว่าเด็ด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  นี่นะคะ เรามาชิมกันนะคะ เดี๋ยวแอดมาชิมให้ดูนะคะ ดูความไข่แบบเต็มเต็มเลย ไข่แบบเต็มตัวเลยนะทุกคนโอ้โห น้ำจิ้มไม่ต้องพูดถึงแบบเด็ดมากจริงๆ แบบโอ้ยมันเข้ากันจริงๆอ่ะเออ แบบโอ้โห อืมเห็นแล้วก็อยากกินอีกนะเนี่ยตอนเนี้ย เออ นี่จัดไปเลยสองตัว นี่สองท่อนเข้าปาก บอกเลยว่าไข่เน้นๆไข่เต็มปากเต็มคำมากเวอร์นี่ จัดไป น้ำจิ้มแซ่บมาก บอกเลยว่าหยุดกินไม่ได้อ่ะทุกคน เนี่ย ต้องไปตามกันนะ อยู่ในตลาดเดอะมาร์เก็ตซอยเนินพลับหวานนะคะ ลองเดินหาได้เลยนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทุกคน
ดูแอดกินแล้ว
เดี๋ยวแอดพาไปกินอะไรอร่อยๆอีกเด้อ มาค่ะทุกคน บ๊ายบาย